สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ พร้อมกล่อง ส่วนใหญ่ภาคอีสานนี่ผมจะได้มาพร้อมกล่องนะฮะพร้อม เอ่อเป็นพระย่อยๆ แต่ส่วนตัวถ้าดูชอบก็ก็หยิบมานะครับ นี่อย่างนี้ครับ เป็นเหรียญหล่ออีกแล้ว
ที่พี่เดินถามแล้วพี่หันไปมองแล้วหัวเราะ
นี่ฮะ
อยู่แต่ถ้าเกิดมันจ้องอย่างเงี้ยมันจะหลุดหัวเราะไง
เหรียญหล่อ เนี่ยเนี่ยถ้าเกิดเป็นเหรียญหล่อแท้ๆข้างในมันจะไม่มีติ่งข้างในเหมือน
จริงจัง
ผมไม่มีตัวอย่างนะครับ ผมจะมีเหรียญจอบหลวงพ่อเงินเยอะมากนะครับ
เปรี้ยวมาก
ที่ว่าที่ที่เห็นเห็นมาที่ว่าของเก่าๆที่ว่าบรรพบุรุษเขามีมา ก็เอามาส่องดูอ๋อก็ไม่แท้ซะเยอะเลย บ้านผมก็เป็นข้าราชการส่วนใหญ่เขาก็จะให้พระเอามา ก็ก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าทำไมข้าราชการเขาเอาของมาแจกจ่ายเขาไม่ค่อยเอาพระแท้มาแจกจ่ายหรือไงนะฮะ อ่ะเหรียญนี้เป็นเหรียญของ หลวงปู่แก้ว สันตจิตโตนะครับ เป็นรุ่นสารพัดนึก วัดบ้านถนนสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอ่ะลองมาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า นี่ปีปีจะสร้างอะไร เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ทราบปีนะครับ แต่น่าจะปีใหม่นะครับ อ่า ดูหูเหรียญ
ฝนจะตก
ดูใบหน้าของท่านนะครับ
ดีๆด้วยทำไมอีกอะพี่ก็มีน้องไม่มีแม่ไปเร็ว
ปุ๊บผิวผิวเหรียญหล่อครับ จะชอบเป็น ขรุขระขรุขระนะครับ นี่ฮะ จะไม่ได้เรียบตึงนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนอารมณ์หนุมานหลวงปู่ทิมหนุมานห้าร้อยก็จะขรุขระขรุขระหน่อย ปิดตายันยุ่งก็จะเป็นขรุขระหน่อยนะครับ
ของพี่เคน
อ่า
ทำอะไรผมทาหน้าเหรอ เฮ้ยทาทำไมล่ะครับ ก็โรยโรยกับพื้นไงเช็ครอยเท้าผี
นี่ครับผม
นี้พี่สินน่าจะชอบ
โอ้
สิบหก
ผิวก็สวยดีฮะค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆไหลไป
ก็เอาไว้จับวิญญาณไงครับพี่สิน
อ่า อุ้ยอุ้ย วันนี้มือจะอ่อนหน่อย เพราะว่าไปไปดูงานมาแล้วก็ได้ช่วยหยิบช่วยจับหน่อยนะครับ
อ๋อไม่ต้องห่วงพี่ลุงเขาบอกว่าเขาจะไปก่อนเลยไปรอที่นู่นเลย
นี่ฮะ
ฟังทัวร์ดิ
ที่ระลึกนะครับ รอสอสองสามสามนะครับ แม้ถ้าเป็นสามสามสามนี่สวยเลยเนี่ย หลวงปู่แก้ว
พี่ฟ้าใส
หนึ่งแปดห้าสี่ เอ๊ะ อ๋อ ก็คือตัวนี้หนึ่งแปดห้าสี่
โอเคโอเค
แสดงว่าเหมือนเช่ามาจากหน้าวัดเลย เป็นโค้ดกอไก่นะครับ ลึกขนาดนี้
พี่ไปกัน
นะครับ โค้ดตอกมือ โอเค ก็แท้อยู่แล้วแหละครับ แต่ก็ย่อยๆ หลักร้อยธรรมดานะฮะ ใครชอบไปบูชาต่อก็ติดต่อมาได้นะครับผม วันนี้ก็ ดูความนูนนะยังยังยังไม่จบ
สวยมันอยู่นู่นพี่ต้องไป
เนี่ย อืม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ
ผม